คนเรานะถ้ามันมีน่ะไม่ต้องไปขู่เข็นหรอกอย่าไปขู่ใช้ชีวิตเขาให้เจ้าแน่นอนคนเรานะคนที่เคยได้เคยรับตอนที่เขามีให้เข้าใจแต่ตอนที่เขาบอกว่าไม่ได้ก็ต้องเข้าใจเขาเช่นกันนี่คือหัวอกของลูกสาวหรือเมียฝรั่งในต่างแดนอยากบอกทุกๆคนว่านึกถึงยามได้ยามดียามมีเนาะแล้วให้ได้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่า อ่าเขาเรียกว่าน้ำไหลตลอดทางนะต้องได้ทุกครั้งที่ตัวเองต้องการถามเขาจากน้อยแดนะคะถามลูกท่านนะว่ามีไหมพอไหมเป็นยังไงบ้างชีวิตห่างไปสิบปียี่สิบปีโอกาสและสิ่งที่เขาจะมีและป้องกันตัวเองน่ะเตือนลูกบ้างถามลูกบ้างหรือให้กำลังใจลูกบ้างโชว์ power ในมุมของคุณที่รู้สึกรักลูกสาวนะคะที่เป็นเมียฝรั่งในต่างแดนให้เขาได้มีหัวใจมีพลังมีกำลังใจยืดเยื้อดูแลท่านไปยันตายพี่น้องเอ้ยว่าวอีหลี